มีคำพูดคำหนึ่งที่ผมผมชอบเหลือเกิน แล้วก็จะไม่พูดถึงคำนี้ก็ไม่ได้ หลวงพ่อไม่เคยเรียกเด็กที่อยู่ในการอุปการะหลวงพ่อว่าเป็นเด็กด้อยโอกาสเลย แต่หลวงพ่อบอกกับคนทั่วไปอยู่เสมอว่าเขาเหล่านี้แค่พลาดโอกาส ความหมายของความว่าเด็กพลาดโอกาสกับเด็กด้อยโอกาสในทัศนะของหลวงพ่อคืออะไรครับ
จริงๆเด็กพลาดโอกาสเด็กก็คือเด็กกลุ่มเดียวกันแหละ แต่ที่เราไม่ใช้คำว่าด้อยโอกาสหรือเด็กกำพร้า เพราะมันจะเป็นปมด้อยของเด็ก
อืม
ทำให้ฝังใจเด็กว่า
ครับ
ฉันมาจากตรงนี้ทำไมต้องว่าฉันเด็กด้อยโอกาสทำไมต้องเรียกฉันเด็กกำพร้า
ครับ
ความรู้สึกเด็ก เราแคร์ความรู้สึกมากกว่า
ครับ
เราเลยใช้คำว่าพลาดโอกาส ไม่ว่าคุณจะพลาดโอกาสด้านการศึกษาหรือโอกาสครอบครัว ก็คือพลาดโอกาส
อืม
เกิดมาในครอบครัวที่แตกแยก ก็คือหมดโอกาสแล้วที่จะเหมือนคนอื่น
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วหลวงพ่อก็พูดกับเด็กพวกนี้เสมอว่าพวกเราไม่ใช่เด็กด้อยโอกาสนะพวกเราไม่ใช่เด็กกำพร้านะ เพราะอะไรพวกเรามีหลวงพ่ออยู่
อืม ครับ
อ่า